ข่าวด่วนผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 ตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ทำแบบนี้ได้รับสิทธิ์แน่นอน สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำข่าวสารการแจกเงินจากทางรัฐบาลมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องหรือพี่ๆคนไหนนะคะ สมัครมาตรา 40 แล้วนะคะแล้วก็ ตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บประกันสังคมแล้วไม่ได้รับสิทธิ์มาฟังคลิปนี้กันเลยนะคะแต่ก่อนไปรับชมค่ะก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารนะคะและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะก็มีการเคาะจ่ายเงินรอบแรกสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มรวม 29 จังหวัดนะคะซึ่งรอบแรกเนี่ยก็จะประกอบด้วย 10 จังหวัดนะคะรอบที่ 2 ก็คือ 3 จังหวัดและรอบที่ 3 ทั้งหมด 16 จังหวัดรวมทั้งสิ้น 29 จังหวัดนะคะก็ใครนะคะที่อยู่ในมาตรา 39 และ 40 อยู่ใน 29 จังหวัดนี้และเพิ่งสมัครรับสิทธิ์มาตรา 40 และอยู่ในพื้นที่สีแดงเช็คสิทธิ์แล้วว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะก็คือสถานะนี้เป็นสถานะที่ยังไม่ได้ตรวจสอบจากทางประกันสังคมนะคะซึ่งจะรอตรวจสอบนะคะหลังวันที่ 27 สิงหาคมทีนี้นะคะเรามาดูตารางการจ่ายเงินรอบแรกกันนะคะการโอนเงินนะคะเยียวยา 5,000 บาท มาตรา 39 และ 40 กันนะคะซึ่งจะทำการโอนเงินให้ 13 จังหวัดแรกนะคะคือวันที่ 23 สิงหาคม 64 นะคะเป็นการโอนเงินให้กับกลุ่มมาตรา 39 นะคะ ในวันที่ 24 สิงหาคมโอนเงินให้กับกลุ่มมาตรา 40 นะคะที่อยู่ใน 13 จังหวัดแรกนะคะต่อมานะคะวันที่ 25 สิงหาคม 64 นะคะโอนเงินให้กับกลุ่มมาตรา 40 นะคะคือ ทั้งหมด 13 จังหวัดแรกนะคะต่อมา 26 สิงหาคม 64 นะคะก็จะโอนให้กับกลุ่มมาตรา 40 13 จังหวัดแรกเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันในวันที่ 27 สิงหาคม 64 นะคะก็จะเป็นการโอนเงินให้กับกลุ่มมาตรา 39 และ 40 ใน 16 จังหวัดหลังที่ทำการประกาศล็อกดาวน์นะคะซึ่งเขาก็มีการยืดเวลาออกไปนะคะใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนสมัครนะคะ สมัครมาตรา 40 เนี่ยก็สามารถรีบไปสมัครก่อนวันที่ 24 สิงหาคม 64 นี้ซึ่งก็จะมีโปรลด 40% สำหรับเงินค่าสมัครหรือว่าเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 40 นะคะจากเดือนสิงหาคม 64 ถึงมกราคม 65 เลยนะคะซึ่งจากเดิมนะคะจ่ายเดือนละ 70 บาทก็จะเหลือเดือนละ 42 บาทค่ะจ่ายเดือนละ 100 บาทก็จะลดเหลือเดือนละ 60 บาทจ่ายเดือนละ 300 บาทก็จะเหลือเดือนละ 180 บาทนะคะ หมดเขตสมัคร 24 สิงหาคม 64 นี้ค่ะ ซึ่งก็จะทำการโอนเงินยาวๆเลยนะคะ 23 ถึง 27 สิงหาคมนี้ค่ะสำหรับ เงินเยียวยามาตรา 39 และ 40 ซึ่งหลายๆ คนก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่า 13 จังหวัดแรกนั้นนะคะ สามารถไปลงทะเบียนมาตรา 40 สมัครมาตรา 40 ยังสมัครได้อยู่ไหมนะคะ ซึ่งจะบอกว่า 10 จังหวัดแรกก็หมดเขตสมัครในวันที่ 31 กรกฎาคม 64 แล้วก็หมดเขตจ่ายเงินสมทบ 10 สิงหาคม 64 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือจังหวัดกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา และหลายๆ คนก็สอบถามกันเข้ามาอีกนะคะว่า 3 จังหวัดหลังนั้น ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา แล้วก็ฉะเชิงเทราเนี่ยมีสิทธิ์ที่ยังจะสมัครมาตรา 40 ได้นะคะ ก็ให้รีบไปสมัครกันนะคะ หมดเขต 24 สิงหาคมนี้ค่ะ และสำหรับใครที่เช็คสิทธิ์แล้วนะขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ก็อย่าเพิ่งท้อใจไปนะคะ ก็ให้เช็คสิทธิ์เรื่อยๆเลยนะคะ เขาโอนยาวๆไปถึง 27 สิงหาคมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจเนาะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ หรือว่าสถานะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอให้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะทราบข้อมูลก็สามารถตอบคอมเมนต์แทนในบุ๋มได้นะคะ บางทีก็อาจจะ ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ